สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่าน โดยตอนนี้สถานการณ์นั้นเต็มไปด้วยความร้อนระอุนะครับท่านผู้ชมระหว่างโบณัฏฐาแล้วก็แขกคำผกาครับท่าน โดยซัดกันไปซัดกันมานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ประชาชนทั้งหลายนั้นก็ได้ไปคอมเมนต์ว่าเฮ้ทำไมช่วงนี้ตากผ้าไม่ค่อยแห้งที่ไหนได้อ๋อมีคนดูดแสงเข้าไปนี่เองนะครับท่านผู้ชมเป็นการบอกว่าหิวแสงแบบนู้นแบบนี้นั้น ไม่ทราบว่ากล่าวหาใครเหมือนกันผมก็อยากจะเดินไปบอกเขาว่าให้ปองดองกันนะ แต่รู้สึกว่าจะปองดองได้หรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านหลังจากที่กูโบเอ้ไม่ใช่อันนั้นมาสู่สารของ อะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เกี่ยวกัน แต่อันนี้แตกหักกันไปค่ะ โดยโบณัฏฐาก็ได้ออกมาตอบโต้พี่แขกคำผกานะครับท่านผู้ชม แล้วก็ยันไม่ได้หนุนใครสื่อสารอย่างไม่ให้เกียรติ โดยปัญหาคาราคาซังมาจากที่การไปออกช่องรายการช่องหนึ่งที่เป็นสำนักข่าวของทีวีสลิมนั้น ก็เป็นที่จับตามองและเป็นที่พูดถึงอย่างเป็นทางการเหลือเกินจนพี่แขกคำผกานั้น ได้ออกมาโพสต์ Facebook ว่ามาแล้วจ้าขวัญใจสลิมคนใหม่ซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นใครนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องติดตามอีกที โดยถ้าเกิดเมื่อกี้มติชนแล้วอันนี้มาสยามรัฐโบฟาดกับคำผกา ขอลาไม่ร่วมสร้างสังคมแห่งการด่าทอ ส่วนที่ออกมาเมื่อวานนี้อ๋อแตกหักกันไปเลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมหากใครที่ก็ยังคิดว่าจะจบแล้วนั้น ตอนนี้แขกคำผกาครับท่านซัดโบหิวแสงเดือดพลั่กเอาแล้วเว้ยโบแล้วก็คำผกาซัดกันนัว ดัดจริตแล้วก็หิวแสงนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ป่าชายทั้งหลายนั้นถึงกับขั้นตากผ้ากันไม่แห้งกันเลยทีเดียวบอกว่านึกว่าแสงหายไปไหนที่ไหนได้อ๋อมีคนดูดแสงไป ก็เป็นที่น่าจับตามองครับท่าน โดยโบณัฏฐาที่ไม่ใช่กูโบแต่อย่างใดนั้นนักเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนานาว่ากันไป บางก็บอกว่าเป็นขวัญใจของประชาธิปไตยเป็นนางฟ้าประชาธิปไตย บางคนก็มาโต้กลับว่าไม่ใช่อันนั้นมันเป็นนางฟ้าอันเตอร์ยุคตกค้างมาจากปี 80 อะไรแบบนี้นั้นก็ใจเย็นๆกันไว้ก่อนนะ อย่าไปพูดแบบนั้น หรือจะพูดนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่โบณัฏฐาก็ได้ตอบโต้พี่แขกครับท่าน หรือว่าคำผกาคำวิชัยอะไรต่างๆ นานานี้ว่าเราเคยติงแล้วค่ะ ไม่เคยสนับสนุนให้ใครสื่อสารอย่างไม่ให้เกียรติกันอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเหตุให้คุณด่าละว่าดัดจริตแล้วก็หิวแสง โดยตอนนี้กระแสโบหิวแสงนั้นมากมายนะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกว่าตากผ้าไม่แห้งเพราะว่าไอ้นี่มันดูดไปหรือเปล่านั้นก็ใจเย็นๆกันไว้ โดยมาด่าทอละว่าดัดจริตและหิวแสง ว่าแต่คุณเคยประณามคนที่ก่ออาชญากรรมกับเราไหมจำได้ว่าเคยจัดรายการและหัวเราะสนุกสนานเรื่องที่ปวินเอาภาพถ่ายไปปล่อยพร้อมกล่าวหาว่าเราถ่ายเอง ปล่อยเองเพราะอยากจับผู้ชายและคุณพูดว่าเราจะไปแจ้งความทำไม ถ้าเป็นคุณจะถ่ายคลิปที่เด็ดกว่ามาปล่อยเลย แล้วก็การไปออกรายการช่องสลิมรอดช่องหนึ่งนั้นโอ้ยออกเป็นช่องได้ไงวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมว่าช่องไหนนั้น คุณก็บอกว่าการไปออกรายการสื่อช่องใดก็ตามคือโอกาสในการพบปะผู้คนหรือประชาชนหน้าจอของสื่อนั้นๆ เมื่อเขาต้องการฟังเราพูด เราก็พูดให้ฟังที่ผ่านมาหลายคนในฝั่งที่คุณสนับสนุนก็ไปร่วมรายการมาก่อนนะ อ๋อถ้าร่วมรายการมาก่อนนี่คงจะมีน้อยนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ช่องเดิมที่เคยอยู่นะนี่ช่องสลิมใหม่ โดยมุมมองต่างกันไม่ใช่ด่าทอสร้างความเกลียดชังไปวันๆแตกหักกันไปเลยค่ะเอาแล้วเว้ยโบณัฐฐาก็ได้ออกมาบอกว่าแตกหักกันไปเลยค่ะใครจะร่วมสร้างสังคมกับคนแบบนี้แบบนั้นแล้วก็ขอลาโดยขอลาที่ว่านี้ไม่ใช่ลาที่ทำหน้าที่แทนม้าหรือว่าแทนควายในการแบกอะไรต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ลาที่เป็นสัตว์แต่อย่างใดแล้วก็ก่อนหน้านี้นางสาวลัคนาโพสต์ข้อความโจมตีโบณัฐฐาโดยมีรายละเอียดดังนี้มาแล้วจ้าประกาศเฮ้ยขวัญใจสลิมคนใหม่ผลิตงานเขียนได้ดูดีมีสติกว่าดี้กว่าโจกว่าด็อกเตอร์นันยางโอ้โหใครว่าด็อกเตอร์นันยางแล้วก็มี <laughs> ดีกรีนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยไม่ต้องจ้างแต่ขอแค่สปอตไลท์ที่น่าเห็นใจคืออาจทำไปโดยไม่รู้ตัวรู้แต่ว่าอย่างน้อยๆก็ยังมีแฟนคลับแม้แฟนคลับกลุ่มใหม่จะเรียกฝ่ายประชาธิปไตยว่าสามกีบไม่หยุดหย่อนปากบอกว่าขอสุภาพและมีเหตุผลแต่ไม่มีสักครั้งที่เธอจะแวะมาเขียนสักหนึ่ง status ว่าการที่เรียกคนที่ชู3นิ้วว่า3กีบนั้นไม่ถูกต้องอย่างไรบ้างนะครับท่านผู้ชมคนที่โวยวายว่าตนเองถูกไซเบอร์บูลลี่กับไม่รู้สึกว่าตะขิดตะขวงใจที่ตนเองเป็นที่นิยมจากกลุ่มคนที่รักในการอะไรสักอย่างจุดๆนะครับท่านผู้ชมผู้อื่นแปลกกว่านั้นยังสามารถไปออกรายการในสื่อที่ได้ชื่อว่าทั้งปลอมแล้วก็ทั้งปลุกปั่นคนมันหิวก็ไม่ทราบว่าการหิวนี้ออกจะเป็นการหิวแสงหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายก็ประท้วงกันมาอย่างมากมายเหลือเกินตอนนี้ว่าบอกเฮ้ยทำไมตากผ้าไม่ค่อยแห้งอ๋อมีคนดูดแสงไปนี่เองนั้นก็ต้องติดตามต่อไปว่าคนที่ดูดแสงนั้นมันจะเป็นใครนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันแต่ที่แน่ๆเดือดพลั่กอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมแล้วครับท่านแล้วก็บางช่วงบางตอนนั้นพี่แขกก็บอกว่า ในการโพสต์ Facebook บอกว่าแสงน้อยมันก็น่าดูค้นหาดีก็เป็นท่าเต้นโยคะนะครับท่านผู้ชมท่านี้น่าจะทำได้อย่างยากเย็นเหลือเกินกันเลยทีเดียวก็ต้องจับตามองครับท่านว่าขวัญใจสลิมคนใหม่นั้นจะเป็นฝ่ายไหนที่จะได้รับเกียรติไปก็ไปที่จับตามองหรือจะไม่จับตามองก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ขอเตือนไว้ก่อนท่านจงระมัดระวังในการคอมเมนต์ไว้ด้วยเดี๋ยวอาจจะโดนอะไร ไปได้นั้นก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านอาจจะมีการฟ้องร้องอะไรกันหรือไม่นั้นผมก็อยากจะเดินไปบอกให้สองคนนั้นว่าให้ปองดองกันไว้นะให้ปองดองกันไว้นะก็ต้องติดตามอีกทีส่วนอันนี้ไม่ต้องติดตามแล้วครับท่านหลังจากที่กลุ่มไทยไม่ทนนั้นจะเดินทางไป ยื่นเรื่องอะไรของฝ่ายค้านไปว่าฝ่ายค้านอะไรต่างๆนานานี้แต่อันนี้ด็อกเตอร์แลมโบ้เดาใจเพื่อนเชื่อจตุพรแค่น้อยเนื้อต่ำใจไม่คิดไล่ประยุทธ์จริงนะครับท่านผู้ชมโดยจากโพสต์ทูเดย์ส่งเข้าประกวดนี้ใช้สรรพนามนำหน้าด็อกเตอร์เสกสถุเอ้ยไม่ใช่ด็อกเตอร์แลมโบ้กันเลยทีเดียวครับท่านก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรบอกว่าโควิดทำให้ค่อยได้คุยกันแต่ก็มั่นใจในฐานะเพื่อนที่เป็นเพื่อนกันมา 30-40 ปีว่านายจตุพรมีความน้อยเนื้อต่ำใจเพราะขาดการพูดคุยกันที่ต่อเนื่องจากรัฐบาลผมคิดว่าจะหาทางพูดคุยกันได้เพราะถ้าไม่ติดวิกฤตโควิดก็จะมีความคืบหน้าในการพูดคุยอะไรต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมสำหรับดรแลมโบ้หรือว่าไอโบ มึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่ไม่มีมันยังอยู่ดีก็ไม่น่าจับตามองแต่อย่างใดครับท่านไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแล้วตอนนี้ก็ต้อง let it be ข้ามผ่านมันไปก่อนส่วนตอนนี้นั้นสำหรับใครที่กำลังจะโดนคุกคามหรือไม่นั้นไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจตอนนี้ ข่าวกูหายไปไหนแล้วว่ารังสีมันโลมนะครับท่านผู้ชมก็ได้เกิดปรากฏการณ์มีตำรวจหรือว่านอกเครื่องแบบอะไรสักอย่างนั้นไปบุกบ้านก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านโดยเมื่อกี้ไปปัดผิด มันก็เลยหายไปส่วนกลุ่มไทยไม่ทนบุกทำเนียบไล่ซ้ำประยุทธ์เอื้อกลุ่มทุนใหญ่จ่อบุกสภาแล้วก็ไล่ฝ่ายค้านโดยไม่ทราบว่าแนวทางมันจะไปทางไหนแล้วนะครับท่านผู้ชมจะไปไล่ทั้งประยุทธ์แล้วก็จะไปบุกสภาไล่ฝ่ายค้านด้วยนั้นก็เป็นการตั้งคำถามออกมาจากดร.เสกสกลเสกสถุนไม่ใช่ดร.โบอะไรสักอย่างนั้นบอกว่าแค่เข้าใจผิดหรือว่าน้อยใจ รัฐบาลอะไรบางอย่างนั้นเป็นนัยยะสำคัญหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจตอนนี้ราษฎรคนหนึ่งโดนจับกุมตัวไปเป็นที่เรียบร้อยโดยการตัดสินของศาลว่าคุก4 เดือนละเมิดศาลนะครับท่านผู้ชมสำหรับไบร์ทชินวัตรโดยคุก4 เดือนละเมิดศาลโดยศาลสั่งจำคุกไบร์ทชินวัตร4 เดือนละเมิดอำนาจศาลชุมนุมด่าศาลชี้ก้าวร้าวรุนแรงแล้วก็สั่งจำคุก4 เดือนไม่รอลงอาญาชี้เป็นการใส่ความแล้วก็ก้าวร้าวรุนแรงนะครับท่านผู้ชมก็ต้องโชว์ก่อนโดยนี้ออกมาเป็นสถานการณ์ล่าสุดครับท่านโดยไม่ทราบว่าตอนนี้จะได้ประกันตัวในอุทธรณ์หรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องจับตามองเพราะว่าตอนนี้แม้แต่คดีบางคดีนั้นมีการจุดๆเด็กคนหนึ่งนั้นก็ยังได้รับการประกันตัวแต่อันนี้ก็โดนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมจากการไฮปาร์คหรือว่าปราศัยหน้าศาลนั้นแล้วก็อันนี้อะไรกันอีกวะเนี่ยอ๋อสำหรับอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ประยุทธ์ยึดอำนาจมาเมื่อปี57นั้นแล้วก็ได้ออกหมายเรียกไปเรียกคนนู้นเรียกคนนี้ให้มารายงานตัวแล้วก็มีบรรดาประชาชนทั้งหลายที่เป็นนักการเมืองที่โดนปฏิวัติไปนั้นบางรายก็โดนข้อหาว่าไม่ได้บัญชีทรัพย์สินอะไรต่างๆนานาตอนที่ถูกปฏิวัตินี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันโดยช่วงนั้นก็มีการหลบลี้ภัยทางการเมืองอย่างมากมายก่ายกองรวมถึงอาจารย์วรเจตน์ด้วยแต่ไม่ได้ไปรายงานตัวตามที่คสช.นำโดยประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมเป็นคนสั่งนั้นโดยตอนนี้ศาลยกฟ้องเป็นที่เรียบร้อยครับท่านหลังจากที่ใช้เวลาเนิ่นนานเหลือเกินเลยทีเดียวโดยอาจารย์วรเจตน์น่าจะพยายามรอให้มีศาลชุดใหม่ที่ไม่ได้อยู่ในภายใต้คสช.อะไรประมาณนี้โดยศาลแขวงดุสิตยกฟ้องอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์ไม่รายงานตัวคสช.เป็นความผิดอาญาก็ถือว่าไม่เป็นความผิดนะครับท่านผู้ชมโดยยกฟ้องกันเป็นที่เรียบร้อยสำหรับอาจารย์วรเจตน์ไม่รายงานตัวคสช.หรือว่าความสงบราบคาบอะไรสักอย่างแห่งชาติอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ค่อยได้เป็นความผิดอาญาชี้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วก็ประกาศชัดแล้วว่ารัฐธรรมนูญระบุคนโดนข้อหานี้ไม่ต้องมีความผิดแล้วก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นก็ไม่ได้มีความผิดแต่อย่างใดแล้วแต่บรรดาประชาชนที่เป็นนักการเมืองและก็ ต่างๆนานาที่โดนหมายเรียกแล้วก็ตอนนี้ลี้ภัยไปต่างประเทศนั้นถ้าเกิดกลับมาก็จะไม่มีความผิดนะครับท่านแต่จะผิดอย่างอื่นหรือเปล่านั้นผมก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆพวก IO 300ดักฟังอะไรทั้งหลายแหล่นั้นมึงอย่ามาทางนี้เว้ยเฮ้ยโดยทางนี้ชื่นชมพลเอกประยุทธ์ของผมวันละเล็กน้อยถึงปานกลางอย่างต่อเนื่องไม่เว้นวายกันเลยทีเดียวครับท่านเมื่อวานก็ได้ทำมาออกมาเป็นการหิวแสงหรือเปล่านั้นก็อย่าไปพูดแบบนั้นนะแต่ว่าแค่ไปทำการเปิดงานในการเป็นวันประวัติศาสตร์โลก ไม่ใช่ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยอะไรสักอย่างของประยุทธ์นั้นโดยก็ยังคงบ้าเซิงดัดริบบิ้นมีงานที่ไหนประยุทธ์จะต้องขอมีซีนนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอปรบมือให้กับพลเอกประยุทธ์ของผมก่อนเพราะว่าผมชื่นชอบอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านก็ต้องข้ามผ่านไปก่อนโดยก็ต้องโชว์ก่อนว่าศาลยกฟ้องเป็นแบบนี้โดยช่วงระหว่างที่ฟ้องนั้นก็โดนมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมทั้ง อดีตบก.เครือมติชนตอนนั้นก็ป่วยหนักก็โดนไปด้วยก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ทราบแล้วว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีคือข่าวที่จะอ่านตอนนี้วัคซีนโอละวนโอละเวงครับท่านโดยประชาชนบางกลุ่มนั้นก็ได้ร้องเรียนมาบอกว่ามี SMS บอกมาว่ายังไม่ต้องไปจุดๆนะยังไม่ต้องมาจุดๆในวันที่กำลังจะถึงจุดๆนั้นซึ่งไอ้ผมที่บอกไปว่าจุดๆนั้นก็ไม่รู้ว่าจุดๆไหนนะเว้ยเฮ้ยผมต้องรักษาตัวผมไปก่อนไม่ได้เดี๋ยวมันจะหาว่าปลุกปั้น fake news อะไรต่างๆแต่ที่แน่ๆโควิดวันนี้การฉีดวัคซีน100ล้านโดสภายในปี64นี้จะทำได้หรือไม่ได้นั้นช่างดูห่างไกลเหลือเกินแต่ตอนนี้ไม่ห่างไกลแน่แล้วครับท่านสำหรับโควิดวันนี้โดยวันที่8เดือน6ปี64วันนี้นี่เลยเสียชีวิตเพิ่ม28รายแล้วก็พบผู้ติดเชื้อใหม่ถึง 2,662 รายแล้วก็เป็นแบ่งเป็นคลัสเตอร์เรือนจำด้วยนะครับท่านผู้ชมซึ่งผมก็จดรายการไม่ทันแล้วว่ามีอะไรเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นหรือไม่อย่างไรนั้นก็สรุปคือเราจะต้องทนอยู่กับการ แพร่ระบาดอย่างนี้อีกพักใหญ่นะครับท่านผู้ชมในต่างประเทศนั้นรู้สึกว่าการสร้าง herd immunity หรือว่าสร้างระบบภูมิคุ้มกันได้นั้นก็จะต้องฉีดให้ประชากรเกิน 50% ไปก่อนแต่ 50% ที่ว่านั้นไม่ใช่วัคซีนจุดๆที่ว่าแต่อย่างใดก็ต้องติดตามอีกทีเพราะว่าวัคซีนบางอย่างนั้นกันได้แค่การตายนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่สามารถกัน การแพร่เชื้อไปสู่คนอื่นได้ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าวัคซีนอะไร หรืออาจจะหมายถึงวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็อาจจะเป็นได้ครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ไม่ต้อง สงสัยแล้วสำหรับใครที่กำลังคิดถึงพรรคแมงสาบนั้นตอนนี้หากท่านกินข้าวอยู่แล้วก็เป็นแฟนคลับพรรคนี้นั้นท่านอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางเพราะฉะนั้นแนะนำเตรียมยาดมแล้วก็อมยาหม่อง ไว้ก่อนที่ท่านจะมารับฟังนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้หัวหน้าเผ่าพรรคแมงสาบตอบชัดๆปมร้อนยุบสภาลั่นพรรคแมงสาบเตรียมผู้สมัครสสกรุงเทพแล้วก็ภาคใต้เกือบทุกเขตแล้วโดยเตรียมไว้เกือบทุกเขตนั้นก็เป็นเรื่องที่ถ้าเกิดจริงนั้นก็เป็นเรื่องจริงนะครับท่านแต่ว่าถ้าเกิดจะมีคนเลือกหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจ โดยหัวหน้าเผ่าตอบชัดๆปมร้อนยุบสภาลั่นพรรคจุดๆเตรียมพร้อมผู้สมัครสสภาคใต้แล้วก็กรุงเทพได้เกือบครบทุกเขตแล้วส่วนภาคอื่นก็คืบหน้ามากโดยต้องย้อนกลับไปเมื่อการเลือกตั้งปี62ก่อนนั้นได้เลือกตั้งไว้ทุกเขตนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าที่แน่ๆในกรุงเทพนั้น0,000นะอุ้ยอะไรของมันวะเนี่ยเลือกตั้งอย่างไรให้แพ้และไม่มีคนเลือกนั้นพรรคนี้เขาจะเก่งอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวโดยมีคำทำนายจากบรรดาทั้งประชาชนทั้งหลายแล้วก็ทั้งบรรดาหมอดูดวงหมอดูต่างๆนานานั้นบอกว่ามันจะสูญพันธุ์ไปในไวๆนี้ก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านโดยก่อนที่จะเข้ามานี้ก็คำพูดของหัวหน้าพรรคคนเก่านั้นก็ตัดไปเพราะไอ้หัวหน้าเผ่าคนใหม่นั้นมาก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านโดยในกทมผมได้ลงพื้นที่ต่อเนื่องเป็นเดือนแล้วสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งจากนั้นก็จะไปทยอยเปิดตัวผู้ที่พรรคพิจารณาแล้วว่าเห็นสมควรลงสมัครในนามพรรคทั้งสสแล้วก็สก โดยในสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าจะเปิดตัวผู้สมัครสสและสกรุ่นใหม่ของกทมอีกชุดหนึ่งนายหัวหน้าเผ่ากล่าวนะครับท่านก็ไม่ทราบว่าเป็นใครเหมือนกันนั้นก็ต้องเล่นดีบีไปก่อนโดยสถานการณ์ของการใกล้จะสูญพันธุ์ของมันนั้นใกล้เข้ามาขึ้นทุกทีแล้วครับท่านเพราะว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโทโบราณว่าแต่พรรคนี้มันช่างกลับกอกกลับกิ้งตามที่ประชาชนทั้งหลายบอกมานั้นผมก็อยากจะเดินไปบอกว่าอย่าไปพูดแบบนั้นนะมันไม่ดีเลยแต่ตอนนี้มันจะดีหรือไม่ดีนั้น let it be ช่างกับแม่มันไปก่อนครับท่านแต่อันนี้อะไรกันอีกวะเนี่ยอุบชื่อหัวหน้าพรรคเอาละเว้ยโดยพรรคพลังเฉยๆขอจัดประชุมใหญ่ 18 กรกฎาคมอุบชื่อหัวหน้าพรรคพร้อมเชิญอดีตขุนคลังปาฐกถาด้านเศรษฐกิจก็ไม่ทราบว่าจะเป็นเฮียกรวงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม โดยกวงที่จริงไม่ได้มีสระอะไรให้ผมจะต้องนั้นแต่ผมเพิ่มเข้าไปให้ว่าเป็นกรวงครับท่านก็ต้องติดตามอีกทีว่าจะใช่เฮียกวงหรือเปล่านั้นโดยพรรคนี้อาจจะเป็นนอมินีของพรรคใดพรรคหนึ่งหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีแต่ที่แน่ๆสถานการณ์การฉีดวัคซีนของบรรดาหลายๆจังหวัดเลยนั้นบ้านก็บอกว่าได้มาแค่ล็อตเดียวหรือว่า2ล็อตอะไรต่างๆนานานี้ผมก็อยากจะเดินไปบอกประชาชนว่าให้ใช้สติกันนะให้ใช้สติกันนะในการรับฟังนะครับท่านผู้ชมไม่งั้นท่านอาจที่จะโดนว่าปลุกปั่น fake news ได้ผมก็อดรนทนไม่ได้ต้องเอามาแถลงเรียนไขให้ทราบกันก่อนครับท่านส่วนกองหนุนของพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบตอนนี้นั้นรู้สึกว่าจะท้อแท้อย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวหลังจากที่เมื่อวานนี้ดร.เสรีวงษ์มนเท่าไม่ใช่วงมนทาบอกว่าไม่มีปัญญาจะช่วยชี้แจงแล้วโดยกองหนุนลุงตู่ตอนนี้เซ็งกันไปตามๆกันโดยเซ็งโกรธท้อใจ แล้วมึงไปเรียกมันมาทำไมวะไม่มีแล้วก็สื่อรัฐไม่คิดจะทำให้ประชาชนมั่นใจบ้างเลยเหรอแล้วก็ไม่มีปัญญาจะช่วยชี้แจงแล้วก็เป็นที่น่าจับตามองว่าต่อจากนี้นั้นพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นจะโดนเหล่าบรรดาแฟนคลับแล้วก็กองหนุนนี้หนักใจไปอีกชั่วนาตาปีหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่าน ส่วนราชบุรีอะไรกันวะเนี่ยโอ้ยก็ยังระบาดหลายคลัสเตอร์นะครับท่านผู้ชม จะจับตามองหรือจะไม่จับตามองนั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยสถานการณ์ข่าววันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากส่วนเลื่อนมาเจอเอปรินา comeback โอ้โหชีวิตกูมันจะซวยอย่างนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมเกิดมาจะต้องมาเจอข่าวไอ้นี้อยู่เรื่อยเลยก็ข้ามผ่านมาไปก่อนส่วนตอนนี้พรรคก้าวไกลก็ได้ออกมาจวกอนุทินอะไรกันอีกว่าเนี่ยล่าสุดแจ้งเข้ามาโดยก้าวไกลจวกอนุทิน อย่าโยนความผิดให้โรงพยาบาลปมเลื่อนฉีดเพราะวัคซีนไม่พอแล้วก็จี้เปิดข้อมูลนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนั้นได้ทำการไลฟ์สดในทาง Facebook แล้วก็ได้มีการโทรไปที่กรมควบคุมโรคเพื่อสอบถามเอกสารต่างๆนานานั้นแต่ว่าไม่ได้ประสบปัญหาอะไรเลยครับท่านปัญหาที่ว่าก็คือดาวน์โหลดก็ไม่ได้แล้วก็ธนาธรก็ได้ถามไปยังกรมควบคุมอะไรสักอย่างที่เขาโทรไปนั้นว่าถ้าเกิดไม่มีข้อมูลให้ดาวน์โหลดแล้วจะตั้ง หัวข้อนี้มาทำสักกระเบือกอะไรประมาณนี้แต่ว่าสักกระเบือกไม่มีนะครับท่านผู้ชมอันนั้นผมเติมให้ก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านโดยตอนนี้สถานการณ์ของทั้งกองหนุนแล้วก็กองแช่งนั้นต่างออกมาประสานเสียงอย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรไม่เห็นใจพลเอกประยุทธ์ของผมเลยหรือเปล่านั่นก็ต้องติดตามอีกทีโดยมันสมองระดับฝังชิปนะครับท่านผู้ชม ก็เตือนแล้วว่าอย่าให้มันหายอย่าให้มันหายต้องจับตามองอีกทีว่าชิปมันจะหายหรือไม่นั้นก็จึงเป็นสถานการณ์ที่รวบรวมมาแถลงเรียนข่าวข้างต้นก่อนครับท่านผู้ฟังที่เคารพโดยหากใครตากผ้ายังไม่แห้งนั้นก็น่าจะต้องเอาไปตากแดดที่มันจัดกว่าเดิมนะครับท่านเพราะว่าอาจจะมีบางคนนั้นดูดแสงสว่างไปหรือไม่อย่างไรนั้นท่านก็ต้องใช้จักรยานในการรับฟังครับท่านหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลาง โดยขณะนี้ท่านกำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนนั้นก็ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับสวัสดีครับผม